สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้หวยออกหวยออกไปแล้วนะคะ เป็นวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกมาแล้วนะคะ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ออก ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก นะคะ เลขท้ายสองตัวออก ห้าแปด เลขท้ายสามตัวออก สามศูนย์แปด เจ็ดศูนย์สาม นะคะ เลขหน้า เจ็ดสี่ศูนย์ ห้าหนึ่งสอง ก็ถือว่า เด่นเดินดี เข้านะคะ งวดนี้ปังมาก เข้าตัวเด่นแล้วก็เข้าจับคู่ด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ ก็ต้องขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ งวดวันที่ สิบหก นะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบหก เนาะ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ออกไปแล้ว สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ออกไปแล้วนะคะ ก็ผลปรากฏว่าเลขเด่นนะคะ แอดมินให้ไปนะคะ สามกับสี่นะคะ สามกับสี่ ก็เข้าที่สี่ผลออกหกสี่หกเนาะ เลขท้ายสามตัวออกหกสี่หกนะคะ ก็เข้านะคะ จับคู่ สี่หก แล้วก็สี่เจ็ด เข้าแบบเน้นๆเลยนะคะ ตรงๆเลยเนาะ แอดมินก็บอกแล้วนะคะว่าตัวเด่นเดินดีมากๆเลยนะคะ เดินเข้ามาต่อเนื่องยาวมากเลย ปีนี้ยังไม่หลุดนะคะ ก็มาดูมาลุ้นต่อนะคะสำหรับปีนี้นะ เออ สำหรับงวดหน้างวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดนะคะ ส่วนมีก็มีแนวทางนะคะที่แอดมินลงไปนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ แอดมินไม่ได้ลงหลายคลิปนะคะ ก็ลงแค่ไม่กี่คลิปนะคะ ก็มีคลิปของปฏิทิน ปฏิทินเงินล้านนะคะ บ้านแอดมินนะคะ เข้าทั้งบนแล้วก็ล่างเลยตัวเลขแบบเน้นๆมากๆเลยนะคะ มีสี่มีห้ามีหกมีเก้ามีแปดนะคะ ถ้าท่านใดที่กลับหัวจากเก้าเป็นหกนะแอดมินบอกแล้วนะคะ บอกว่าหากับเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกันนะคะ หากกลับกลับหัวน้ำแน่คันว่ามีเก้าก็ต้องมีหกนะคะ ก็หกมาอีหลีเนาะหกมาแทนเก้าอีหลีเนาะค่ะ เป็นสี่หกกับห้าแปดเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเนาะ ท่านใดที่ได้ดูคลิปก็ อาจจะได้โชคได้หมานกันไปเนาะ ส่วนเด่นเดินดีก็ คนคนดูน้อยนะคะ แต่ว่าตัวเลขเข้า ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ มาลุ้นต่อเนาะสำหรับ งวด หนึ่งตุลาคมหกแปด เลขปฏิทิน แอดมินก็จะลงให้เหมือนเดิมนะคะ มาดูกันงวดนี้เด่นเดินดี เดี๋ยวแอดมินจะให้เป็นตัวเด่นไปก่อนเนาะ เพราะว่า เลขเฮาก็ออกบ่ทันได้เฮ็ด เอ่อ ตัวประกบ เฮ็ดแต่ว่าเลขเด่นเนาะ เป็นเด่นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ เด่นแล้วก็ เป็นตัวเด่นสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สิมาบ่สิมาบ่นอเนาะค่ะ มาลุ้นต่อเนาะ เดินดีมากๆนะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นสูตรที่แบบว่า ก็เดินดีมันเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะ หวยออกก็เฮ็ดได้โลดเนาะ นี่เด้อค่ะ สถิติมาบนแล้วสองรอบแล้วเด้องวดหน้ามีลุ้นล่างเด้อค่ะ ว่าแม่นสิลงล่างเนาะงวดว่างหันก็บ่ลงเนาะ ขึ้นบนเนาะค่ะ เป็นสี่ขึ้นบนสี่หกเต็มๆเลย งวดนี้มาลุ้นต่อ สีมาบนหรือสีมาล่าง งวดวันที่สิบหกตุลาคมนะคะ อุ้ยเว้าไปแอดมินขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆเด้อคันว่าเว้าผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาลุ้นกัน ได้ตัวไหน ขอให้เฮงให้ปังเหมือนเดิมนะคะ ศูนย์ค่ะ มาป่ะเนาะ ศูนย์กับหนึ่ง งวดวังหันนี่ดัง ดังอยู่ศูนย์กับหนึ่ง ไม่มานะคะศูนย์กับหนึ่งงวดเมื่อกี้ไม่มา มาลุ้นงวด หนึ่งตุลาคมว่าจะมาหรือเปล่าศูนย์กับหนึ่งนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ศูนย์กับหนึ่งนะคะ มีตัวประกบอันไหนดีตัวประกบไหนเด่นก็ มาแนะนำแอดมินด้วยนะคะ ประกบกับตัวไหนดีนะคะ มีตัวประกบแม่นๆ หรือเด่นแม่นๆ ก็ เอามาแนะนำนำ มาแบ่งปันกันได้นะคะ ศูนย์กับหนึ่งนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดสิมาให้เห็นจักโตบ่ลุ้นต่อเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดมินมาตลอด ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังปังปังรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง จขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะกับปฏิทินเงินล้านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ